เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าบรรยากาศชายแดนไทยลาวเชียงรายซึมยาวหลังเปิดด่านซึ่งปิดไปตั้งแต่โควิด -19 กระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยผลจากค่าเงินกีบร่วงต่อเนื่องทำการค้าเมืองชายแดนซบเซา ตอนนี้คนลาวซื้อของน้อยลงครับจากเมื่อก่อนขับเรือส่งของข้ามไปลาวจะได้วันละเกือบ 1,000 บาทตอนนี้เหลือเพียง 150-250 บาทเพราะคนลาวซื้อขายน้อยลงเพราะส่วนใหญ่จะให้เรือลาวมารับนอกจากค่าเงินที่ลดลงเท่าตัวภาษีและค่าธรรมเนียมจากการขนส่งของทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวยังมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นด้วยเป็นคำกล่าวของคนขับเรือชมรมเรือวัดหลวงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ คนขับเรือฝั่งไทยกล่าวต่อครับว่าปกติช่วงฤดูผลไม้เงาะมังคุดทุเรียนถ้าเรือขนส่งของชาวบ้านก็จะมีรถกระบะขนผลไม้มาลงเรือไปขายในลาวกว่าวันละ 10-20 เที่ยวตอนนี้ลดลงมาวันหนึ่งมีเพียง 1-2 เที่ยวเท่านั้นครับเพราะสินค้าที่ไปจากไทยมีราคาแพงขึ้น 50-100% เมื่อคนลาวใช้เงินกีบซื้อทำให้ราคาผลไม้ในพื้นที่ชายแดนเชียงรายราคาตกปกติจะมีส่งไปทั้งกรุงเทพและพ่อค้าส่งรายย่อยของลาวไปขายในลาวแต่ในปีนี้ครับน้อยลงมาก ผู้สื่อข่าวรายงานต่อครับว่าจำนวนคนลาวที่เดินทางเข้ามาข้ามแดนนั้นลดลงกว่า 50% เพราะผลจากค่าเงินกีบที่ลดลงอย่างรุนแรงจากเดิมก่อนโควิดระบาดแลกได้ประมาณ 320-340 กีบต่อ 1 บาทในช่วงก่อนเปิดด่านในช่วงก่อนปิดด่านช่วงโควิดขณะนี้เงินกีบแลกหน้าด่านอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 600-650 กีบต่อ 1 บาทและคนลาวกำลังซื้อลดลงเพราะคนลาวนิยมซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งไทย จึงต้องหาแลกเงินบาทจากฝั่งลาวมาซื้อของเพราะในฝั่งไทยร้านค้าไม่รับเงินกีบ เมื่อเศรษฐกิจฝั่งลาวไม่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจเมืองชายแดนฝั่งไทยด้วยทำให้รายได้ตั้งแต่กรรมกรคนขับเรือรถรับจ้างพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมีออเดอร์สินค้าลดลงส่งผลต่อเศรษฐกิจชายแดนชะงักทั้งสองฝั่งขณะที่คนขับเรือท่าเรือบักกล่าวครับว่าสำหรับการเดินทางข้ามฟากที่ท่าเรือบักขณะนี้มีประมาณ 120-130 ต่อวันจากเดิมมีประมาณ 280-300 คนต่อวันด้านคนขับเรือรับจ้างเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวกล่าวว่าตอนนี้ทำมาหากินลำบากมากราคาเนื้อหมูเมื่อก่อนซื้ออยู่ที่ 50,000 กีบตอนนี้ขึ้นเป็น 100,000 กีบแล้วคนลาวซื้อไม่ไหวครับหาเงินก็ยากมากถ้ามาซื้อของในไทยต้องใช้เงินบาทการหาแลกเงินบาทก็ยากขึ้น ผู้ค้ารายย่อยแจ้งร้านค้าบรรจุภัณฑ์อำเภอเชียงของกล่าวครับว่าการส่งสินค้าไปให้แม่ค้าร้านกาแฟในตลาดเมืองห้วยทรายซึ่งขณะนี้ยอดตกลงกว่า 50% และต้องค้าเงินสดแบบจ่ายล่วงหน้าเพราะมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นในสถานการณ์ค่าเงินกีบแบบนี้ ด้านผู้ประกอบการบริษัทเอเจนซี่รายหนึ่งในอำเภอเชียงของกล่าวครับว่าการเข้าไปท่องเที่ยวในลาวยังมีลูกค้าไทยต่างประเทศไปลงเรือไปหลวงพระบางข้ามไปนั่งรถไฟในฝั่งลาวและไปเที่ยวทางลาวตอนเหนือเพราะสินค้าและบริการที่กำหนดราคาเป็นเงินกีบเมื่อเทียบเป็นเงินบาทและดอลลาร์ยังมีราคาถูกลงมากแต่จะมีปัญหาในเรื่องการกำหนดราคาสินค้าและบริการจากความผันผวนของเงินกีบเพราะสินค้าบางอย่างที่ใช้ในลาวมาจากไทยทำให้ต้นทุนมีความผันผวน ทำให้การกำหนดราคาต้องคอยตรวจสอบอัปเดตในปัจจุบันตลอด มีการยากในการบริการลูกค้านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพราะราคาขายบริการของเอเจนซี่ซึ่งกำหนดเป็นเงินดอลลาร์และเงินบาทต้องคอยอัปเดตราคาตลอดเวลาทำให้การบริการยากขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 มีจำนวนคนเข้าออกวันหนึ่งประมาณ 400-500 คนจากก่อนหน้านี้จะมีวันหนึ่งประมาณ 800-1,000 คนขาเข้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีกำลังจ่ายของคนลาว ที่ขับรถเข้ามาซื้อของในอำเภอชายแดน หรือเข้าไปยังตัวเมืองเชียงรายส่วนการเดินทางข้ามแดนของชาวบ้านทั่วไปที่มาจับจ่ายซื้อของมาโรงพยาบาลลดลงมากและส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีฐานะเท่านั้นครับที่ยังคงเดินทางเข้ามาซื้อของที่ฝั่งไทยส่วนใหญ่จะใช้รถยนต์ข้ามมาและส่วนใหญ่จะมุ่งตรงไปยังตัวจังหวัดเชียงรายเป็นส่วนมากด้านแรงงานลาวที่เข้ามาทำงานที่ฝั่งไทยผ่านด่านชายแดนเชียงรายไม่มากนักครับเท่ากับชายแดนเมียนมาส่วนใหญ่คนลาวทางเหนือจะเข้าไปทำงานที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองต้นพุ่นมากกว่าเข้ามาทำงานที่ชายแดนฝั่งไทยเพราะการค้าขายชายแดนซบเซาการจ้างงานก็ลดลงมากเช่นกันนอกจากนี้ครับยังมีปัญหาที่ฝั่งไทยและฝั่งลาวมีการเก็บภาษีและค่าธรรมเนียมมากขึ้นทำให้กระทบต่อผู้ค้ารายย่อยมีต้นทุนเพิ่มขึ้นในการขนสินค้าเข้าออกด่านเป็นอีกประเด็นสำคัญทำให้ต้องไปขนของนอกเส้นทางครับแต่ถ้าถูกจับก็โดนปรับหนักและมีความผิดเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาของชาวบ้านชายแดน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวชายขอบ